สวัสดียามค่ำคืนครับผม ตอนนี้ก็ เกือบสามทุ่มครับผม สองทุ่ม สี่สิบ พามายามเบ็ดครับ เบ็ดเงี้ยเขียดโอ้ หลังแรกก็บ่คือพี่น้อย ขอท้ายเงี้ยกันครับผม เหลือแต่หัวครับ ใส่เบ็ดไว้สามสิบหลังแล้วเนาะ เบ็ดเงี้ยเขียดครับตอนใส่บ่ได้ท้ายหรอกครับ ตอนใส่บ่ได้ท้ายให้เบิ่งหรอก มันบ่ม่วนหรอกครับตอนใส่ เบิ่งตอนยามนี้ก็ครับ นี่ ร้อนอีกแล้ว โอ้ปลาตัวน้อยเนี่ยแบบนี้ กินร้อนกินร้อนนะ เดี๋ยวใส่เงี้ยกันครับ ใส่ปลาสิตัวน้อยครับ ลองนี่บร้อนครับผมนี่ ไปครับผม หกแง่ครับ อันนี้ลง ลงในนาครับอันนี้มัน คันนามันหกครับ นาคนไม่ได้ ว่านหรอกครับ นาลุ่มน้ำไหล เลยไม่ได้ว่าน นี่ ร้อนอีกแล้ว โอ้ยปลาตัวน้อยชัวร์ครับผม ใส่เงี้ยกันครับ โอ้แย่อยู่เนี่ย โอ้นี่ นี่นี่ตัวนี้เอาบัว ฮะ โอ้คือตัวน้อยใช่ปะ เดี๋ยวเก็บไปก่อนครับผม โอ้ปลาตัวน้อยแห้งครับผม มาผัดเงี้ยไว้ครับผม เปลี่ยนเงี้ยไว้เถอะ ปลาตัวใหญ่มันกินรอบดึก มันเศร้าจัง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้ ถือกันเนี่ย โอ้ น้อยโหเนาะปลาก็เลย รุ่นนี้วะกินเงี้ยน่ะ <laughs> กันเบ็ดฮอดบกกงย้อนเห็นไหม เก็บกันครับ มีแต่ปลาไม้แล้วนะครับผม ปลาเก่าก็มีเนี่ย โอ้นี่อีกตัวนึงอ่ะ อีกแล้วครับ ฮะ <laughs> ตัวน้อยนะ ลูกแม่เดียวกันบอกวะ <laughs> เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เก็บบ่ได้แต่เลย ฮะ เนี่ยสิพอวะเนาะกินดีปานเนี่ย แค่นบ่คืออยู่เด้อบานเนี่ย ปลามันได้ฝนไหมครับมันเห่าครับผม เอา เปลี่ยนเหยื่อไปก่อนพี่น้องเที่ยวมือเศร้ามาเที่ยว ตัวใหญ่มันกิน ตัวน้อยกินเบิดแล้ว เอา โอ้ย นี่หลังนี่ครับผม นี่คือหมอบแล้วนะ มีปลาปะวะ เอามีมีมี ฮะ ไอ้ตัวนี้ โอ้ โอ้ตัวปลาไหม กุ้มเลย เบิ้ง <laughs> กำหัวไม่เห็นหาง โอ้แย่อยู่ครับผม เก็บเก็บครับ เป็นลักษณะนี้ สิได้แต่ปลาปอกนะฮะ รอบมืด รอบกลางคืน อืม ไอ้ก็ไอ้ก็ ฮะ ฮะ เอา ตัวนี้ใครเนี่ยยังครับผม เก็บครับ บางมองมันก็ ตั้งกล้องไว้ได้ด้วยครับ อย่าว่ากันด้วยครับผม มันหกครับมันหกมันน้ำพร้อมครับผม โอ้ยเสียบปันไส้ปลาวาน ปลาตัวท่อเอียงไง เก็บครับ แต้มที่หาได้นะครับผม กุกตะกักแล้วครับ เมื่อคืนคนเดียว ยุ่งยากครับผม อย่างนี้บอลอน เราล่นตอนเช้าครับ เรามีบอกไง เอาบริเฮมากิน เฮ้ย เอาอีกแล้วนี่ มาเนี่ย แม่เดียวกันเลยเนี่ยปลาเนี่ย อืม เก็บกันครับ ต่อครับไปต่อ หมายสวยรวยปลาปอก อ่าหลังนี้ร่อนครับเนี่ย หลังนี้พอถึงนี่ เดี๋ยว เสียบเงี้ยกันครับ ร่อนครับหลังเมื่อกี้ ใส่เงี้ยแล้วก็ไปต่อครับสามสิบหลังด้วยครับผม รวมเลยกันเอ้า เอาอีกแล้ว ไม่อ้วนต้นตัวเนี่ย <laughs> หมดแรงบ่เอ้า ปลาคอกเดียวกันเลยเนี่ย โอ้ ปลาคอกเดียวกันครับผม เก็บกันครับ ถือเป็นว่าเล่นเลยครับผม ปลาตัวหน่อยครับ หลังนี้เป็นยังไงนะ เอ๊ะหลังนี้ซีนยังไม่ไป บอลอนครับผม ตัวน้อยอะไรก็บ่ไหว เออมันง่ายกันครับผม ใส่หรอ หนู หนูคืออะไร อุ้ยโอ้ย ดิ้นยังแห้งเลย คอกเดิมอีกแล้วบ่เด้อนะ เอ้ย อืม ใส่ปนครับผม โอ้ เดี๋ยวจะปลาปอกพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย เขาเลี้ยงถือถือดีพอแล้ว ใส่ฟังนี่ ฟังนี้ เนี่ยถืออีกแล้ว โอ้ คอหน่อยครับ ถือจนเบี้ยตัวแนวเนี่ย รุ่นเดียวกันเลยครับผม เก็บเก็บครับเก็บ โอ้เดี๋ยวมาสอบครับ รุ่นนำกันนะครับผมตัวใหญ่ กลางคืนนี่เอาตัวน้อยไปก่อนครับ คืนเอาตัวน้อยไปก่อน นี่หลังนี่ร่อน โอ้กินดีคักปลาครับผม นี่ร่อนนะ เป็นเงี้ยก่อนครับผม ยังเลยหน้าคันนาหกนี่ พ่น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  เตะอีกแล้วครับพ่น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  โอ้ถือดีครับครับผม นี่ในน้ำบางกล้องไว้แล้วครับผม แกะเลยครับแกะเลย เก็บครับเก็บเก็บเก็บ หยอดเก็บกันครับ โดดข้ามไปใส่ฟังพ่น หลังหนึ่ง โอ้สงสัยสิถือบ่วะ หมอบกูสู้อยู่ครับผมคุณน่ะ โอ้สิถือที่ไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดินวนไปเบื้องทางโน้นครับผม เดี๋ยวไปวนทางโน้นครับ อีกสองหลังครับ สองหลังสองหลัง วนเอาตัวนั่น พาถึงแน่นอนครับหมอมอม ทรงจมจมสิว่าตัวใหญ่อยู่บ่ นี่หลังนี่พวกกินครับนี่ กินอยู่ กินอยู่ครับกินอยู่ครับบ่ถือครับ ต้องเปลี่ยนเงี้ยครับผม ทรงจมมิ่งนี่นะ สิว่าใหญ่อยู่บ่ มีตัวป่ะ โอ้ พุ่นน่ะนอนอยู่พุ่นพุ่นน่ะ ยังไงเนี่ย โอ้ยมันโดนกัดอีกแค่นึงแต่เนี่ย <laughs> มันจมเลยไหม โดนปลาคอเนี่ยกัดอีกแล้วนะ โอ้เสียของเลยวะ ถึงว่าคือจมแท้วะ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ นี่ครับผลงานค่ำคืนนี้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดแต้มสิบสองแต้มกับตัวที่ ไซเราเดินกลับมาได้ได้อีกตัวนึงครับผม เฮ้ย ปลาตัวใหญ่ครับ หวังว่ายามเช้าจะได้ตัวใหญ่กว่านี้ครับผม เราลุ้นกันตอนเช้าด้วยครับผม ฝนก็มาแล้วครับตกปุ๊กแป๊กปุ๊กแป๊กแล้วครับผม เจอกันตอนเช้าครับ ครับผม เจอกันตอนเช้าครับ กู้เบ็ด เนี่ยเขียดเขาครับสามสิบหลังครับผม คืนนี้ ได้สิบก็ตัวแล้วครับปลาป๊อกครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ แต่ตัวบ่ใหญ่ เช้านี้หวังว่าจะได้ตัวใหญ่ครับ อืม หลังแรก หล่อนแล้วครับผม เก็บไปแบบด่วนๆเลย หล่อนแจ๊กแซกครับ เก็บครับ นี่ เอาแล้วครับเอาแล้วนี่ อืมครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม มาหนึ่งแต้มแล้วครับผม คืนนี้ก็ หล่อนดีอยู่เนี่ย นี่อีกแต้มหนึ่งครับ โอ้ ปลา คอกเดียวกันครับผมเนี่ย เก็บก่อนครับ โอ้ย มันจะใส่ป่นอีหลีวะปลาเนี่ยฮะ โอ้ย หลังนี้ บ่ถือครับ จะกลับมาเก็บครับผม ไปเบื้องข้างหน้านะครับสองหลัง แล้วก็ไปทางพุทธ สองหลังค่อยกลับมาเก็บ นะครับนะครับนะครับ โอ้ย อันนี้หลุดเนี่ยนะครับสภาพเนี่ย นี่ครับ คืนนี้หลังนี่ถึกเนี่ย มาเศร้าฮอตบอลลอนครับ เดี๋ยวกลับมาเก็บครับ คืนนี้หลังนี่ก็ถึกนี่ ถึกเลี้ยงกันเลยครับเมื่อคืน เศร้ามาลอนแก๊กแซกครับผม เราสิเล่นตัวใหญ่ คือว่า เนี่ยมันเศร้า โอ้ย นั่นเห็นแต่ไกลๆ หอยอ่อนต้นนี่นะครับผม สายเบ็ดจังแล้ว เอื้อนสายเบ็ดฟันแล้ว ยังไงเตือนอยู่เนี่ย ปากอาเซเวอยู่นะครับผม เกือบหลุดแล้วครับผม หลุดแล้วเกือบหลุดแล้ว เบิ้ง น้อยเดียว <laughs> เห็นมันมันเห็นมันมัน สายเบ็ด พันจะได้ครับผม ไปครับผมรุ่นต่อครับ บนเท้านี่ครับผม ใส่หลังเดียวแล้ว เส้นน้องหันถือเสยครับ ไม่ มันเอาอีกแล้วมัน คือทรงจมๆโอ้ตัวใหญ่บ่วะนี่ไหม โอ้ใหญ่ครับตัวเนี้ยใหญ่แท้ตัวเนี้ย เดี๋ยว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 แต่ว่ามันเบิดแห้งแล้วล่ะครับผม มันต้องตวงสิแม่ปลายังกิสะ ยังกิสะใจครับผม เพี้ยแล้วเพี้ยแล้ว โอ้เบิดแห้งแล้วครับผม ปลาตัวนี้ใหญ่แท้เลยครับ ค่อยไว้วางใจวันนี้เบิดแห้งกันเลย เบาหน่อย โอ้ย เอา ทรงคือใช่เลยนะ อืม ถือว่าโอเคครับรุ่นเนี่ยครับผม ทรงเพียๆแล้วเนี่ย หมดแหงแล้วครับ เก็บก่อนเก็บก่อนไม่ไหววางใจ อืม มาแล้วครับผม สุดยอดครับ บักไงมาหนึ่งแล้วครับผม ไปต่อครับ โอ้ตัวเมื่อกี้ใหญ่เด้อครับผมตัวเมื่อกี้เอา เอาอีกแล้วนี่ ปลาดหมายนี่ปลาอย่างมาหลายแท้วะ เออ แข็งครับพวกนี้แข็งแล้วเก็บครับ ปลาที่ได้เมื่อคืนนี่ขังไว้ในนานี่แหละครับไม่ได้เอากลับบ้านหรอก ขังน้ำธรรมชาติ ค่อยทนครับ เดี๋ยวสิรวมให้บ้างครับผม โอ้ร่อน แกกแทรก เดี๋ยวให้กลับมาเก็บครับ เก็บตอนกลับ ต้องบพลุงพลังครับผม เฮ้ย นี่ก็ร้อนครับ เอ๊ะจังไหนวะ คืนคือถึก ดีคักแท้ วานปลาหน่อย เบิดปลาใหญ่สิมากินโอ้นี่ก็ร้อนแก๊กแซก มาทางนี้มันสั่งบ่หมานแท้ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวสิปล่อยไปครับเขียนนะครับผม เฮ้ยใส่ทางนี้อยู่ด้วยนี่ ใส่มึงได้ปะ ใส่มึงพุ่นหรอเว้ย ฮะ หลุดแล้วเนี่ย โอ้เขียดเลี่ยนขึ้นซ้ายครับผม ฮะ เขียดขึ้นซ้ายวันนี้ปลาติดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเลยมาหลังนึงไง นั่น ว่าแล้ว ข้ามมาหลังนึงวะ ครับผม นี่อีกหนึ่งแต้มแล้วครับ อืม ถือว่าทนแท้ปลาเนี่ย อืมผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ทางย่างเอา มีตัวเอ้า มีตัวอีกแล้ว โอ้ยติดเรื่องเลยครับเนี่ย ติดเรื่องหลังเลย เฮ้ย ว่าตัวพ่อใหญ่ครับ มีแต่ใส่ปอกครับผม เก็บครับ หลังที่ว่าปลาติดแล้วมีปลามากินซ้ำ พันอยู่หัวผมครับเบ็ด วานบัก ไงถือด้วยว่ากัดปลาคอน้อยอยู่เมื่อคืน สองหลังครับอีกสองหลัง โอ้ กินกันครับหันก็เลย กินหอยครับ พุ่นหลังพุ่น มีอาการอยู่พุ่นครับหลังพุ่น เดี๋ยวไปลุ้นกันครับหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย โอ้ยหยังวะ คอน้อย น้อยเกิน ปลาเค็มครับปลาเค็ม นะเก็บกันครับผม ครับผม เบ็ดสามสิบคันครับ ปลา มีของมา มีของเมื่อคืนครับเนี่ย ของเมื่อคืนของเมื่อคืน สิบกว่าตัว สิบสองตัวครับเพราะว่าย่างกลับมาไม่ได้ตัวนึงเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวเพิ่งผลงานเมื่อเช้าครับผม หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด <laughs> แม่มันครับ แม่มัน ฟื้นแล้วครับ ฟื้นแล้ว ได้แปด เศร้าได้แปด คืนได้สิบสอง ยี่สิบพอดีครับ เบ็ดสามสิบคันครับ โอ้ <laughs> คักแน่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หมานครับจ้าตัวใหญ่ครับโอ้นะ อืม เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม ปลายังบ่ใหญ่ครับ มึงแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมันนำเด้อครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ หมานครับหมาน